พี่คะห้องนี้เหรอคะที่พี่นัดหนูมาดู
ใช่ค่ะน้อง
ผิดที่ไหมคะพี่ หนูบอกว่าอยากได้คอนโดย่านลาดพร้าวราคาผ่อนเริ่มต้นแค่6,000นะคะ
ที่ ก็ที่นี่เนี่ยแหละค่ะ
จริงเหรอคะพี่เพราะที่นี่คือดุริยาเพลสนาคนิวาส37 ห้องนี้เป็นรูปแบบ
ใช่แล้วค่ะ ห้อง
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาด
ขนาด
38 ตารางเมตรโหใหญ่มากเลยนะคะพี่
ใช่แล้วค่ะ
แล้วพี่ให้เฟอร์นิเจอร์ไปทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะเราให้ไปหมดเลยค่ะ
อย่างโซนนี้น้องสามารถนั่งทำอาหารหรือว่านั่งทานข้าวได้เลยค่ะ
และเรา
ก็ยังมีบานเลื่อนกั้นที่แบ่งกั้นโซนให้ชัดเจนเข้าไปก็จะเจอกับโซนห้องนอน
เข้า พี่ให้เตียงไปด้วยไหมคะ
ให้ค่ะเราให้เตียงแล้วก็ฟูกขนาด 5 ฟุตไปเลย
โหให้เยอะมาก
พี่คะแล้วไฟหัวเตียงแบบนี้จะไม่เสียสายตาหรอคะไม่ค่ะ
ไม่
เพราะเป็นไฟแบบ warm light ถนอมสายตาค่ะ
โหคิดถึงผู้อยู่อาศัยสุดๆ
ว่าแต่ที่นี่อยู่ใกล้อะไรบ้างอะคะที่นี่อยู่ใกล้ MRT สายสีเหลืองสถานีภาวนาค่ะและก็ยังใกล้กับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ด้วยค่ะ
ค่ะ พี่คะแล้วห้องน้ำแคบไหมคะ
พอดีห้องน้ำห้องที่หนูอยู่แคบมากอึดอัดสุดๆเลยค่ะ
ไม่เลยค่ะห้องน้ำที่นี่กว้างมาก
แล้วก็ให้เครื่องทำน้ำอุ่นไปด้วยค่ะ แล้วก็ยังให้แอร์แคเรียตัวใหม่ไปอีกฟรี
ค่ะ
ส่วนโซนระเบียงที่นี่ก็บอกเลยว่ากว้าง สามารถออกมารับลมชมวิวได้เลยค่ะเพราะอย่างตอนเย็นนี้ก็บรรยากาศร่มรื่น
ค่ะ
บอกเลยว่าใครชอบห้องสวยทำเลดีแบบนี้ทักมาได้เลยนะ